เหลือติดกระดุมชุดเดียว
ถึงแล้วอย่าให้เขาจับได้นะ
56 จุด
<laughs> จะทันไหมเนี่ย
องค์หญิงนะอย่าให้เขาจับได้ผมฉันก็กลัวเหมือนกันนะ
มันเป็นแม็กเย็บใช้แม็กเย็บเอา
อืม
แม็กติด ติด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 กัน
ดีดีดี
ใครเนี่ย
ชุดราณีด้วยหรือเปล่า
เข้ามาไม่ให้ซุ้มให้เสียงใครอ่ะ
เดี๋ยวต้อง ตัดให้หล่อๆเลยนะรู้ป่ะแต่งงานกับราณีไม่หล่อไม่ได้นะ
ชุดลานียาวชุดลานีเนี่ยหางยาวไปถึงนู่นเลยไอ้
ถึงไหน
จากปทุมธานีเนี่ยไปถึงนี่วัดหน้าพระเมรุ
โอ้โห
ยานู่น
แล้วคนจะไม่เหยียบเหรอ
ไม่เหยียบ ไอ้นี่เราใช้รถเนี่ยอยู่คอยส่งสบายข้างหลังให้
ให้อันนี้ไปดูเรื่องอะไรมา
ไป
ใช่
ขอเดชะทรงได้โปรดถวายบังคมด้วยเพคะพระองค์ท่าน
เอามาให้ดูมั้งเอาเจริญสุขเถอะพ่อหนุ่มทั้งสองคน
เพคะ
มีชื่อว่าอะไรกันบ้างมาเข้าเฝ้าเราอัศนัย
เกล้ากระหม่อมฉันให้นามว่าธนูพะยะค่ะ
ธนู
หม่อมฉันมีชื่อว่าสนิมพะยะค่ะ
ธนูกับสนิม
ชื่อนี้เคยได้ยินบ้างไหม
ไม่เคยเห็นเลยพระเจ้าค่ะ
หรือว่าจะเป็นแขกบ้านแขกเมือง
อือฮึ
เพราะว่าใกล้จะถึงวันแต่งงานของเราแล้ว
เอาลอง
ไหนลองเงยหน้าหน่อยสินายธนูแล้วก็นายสนิม
ขอให้พระองค์ทรงพระเจริญพะยะค่ะ
พระบังคมพะยะค่ะ
รับโทรศัพท์ก่อนจ้ะรับโทรศัพท์
ฮัลโหล เล่นลิเกอยู่เดี๋ยวค่อยโทรมา
ของคนดู
นึกว่าโทรศัพท์บ้าน
เดี๋ยวออกกฎและออกกฎดูลิเกต้องปิดเสียง อ๋อยายเดี๋ยวรออย่าเพิ่งเล่นรอให้ยายคุยโทรศัพท์เสร็จ
ซะที่สุดเลย
ถนน
เออเขาฟังมึงซะที่ไหนล่ะ
เร็วเขา
โย
วางยัง
เขินแล้วน่ะ
เดี๋ยวลิเกเสียงดังจะฟังกันไม่รู้เรื่อง ว่าแต่ไม่ต้องแอบเห็นแล้วเห็นแล้วไม่ต้องแอบ เห็นแล้วนะ
รถทะเบียนมม้านหนู
<laughs>
6789นะกรุงเทพขยับรถด้วยครับ
เออจะขยับรถให้
เขาโทรมาให้ขยับรถเปล่า
ไม่ใช่ไม่ใช่คนละเจ้ากัน สงสัยแฟนโทรมาตามกลับบ้านแล้วนะ
เอ้ย มีแควน
ไปแซว
เอาล่ะ นายธนูแล้วก็นายสนิม
พะยะค่ะ
พะยะค่ะ
มาเข้าเฝ้าเรานี่ เดินทางมาจากแผ่นดินศรีรัตนาใช่ไหม
ใช่แล้วพะยะค่ะ
จะบอกว่าเป็นแผ่นดินเดียว กับพระคู่มั่นของเราอัศนัยเลย และหนทางเนี่ยไม่ใช่ใกล้ๆนะ ระยะทางไม่ใช่ใกล้ๆเลยเดินทางมานี่คงจะเหนื่อยน่าดูเลยนะใช่ไหม
โอ้ ไม่เป็นไรพะยะค่ะพระองค์ท่าน
ก็นี่อากาศเนี่ยเดี๋ยวร้อนเดี๋ยวพายุเข้าอีก ก็คงจะต้องตากแดดตากฝน คงจะเหนื่อยคงจะเพลียหน้าดูเลยและแต่งตัวโพกหัวโพกหูอึดอัดแทนเลยเนี่ย แต่งตัวแบบนี้มานานได้ยังฮะหรือว่าเพิ่งแต่ง
ก็เพิ่งจะแต่งเมื่อกี้นะพะยะค่ะ
ทำไมชอบทำตัวมีพิรุธ
พี่ก็อย่าเสียงดังสิ คือว่ากระหม่อมฉันแต่งมานานแล้วพี่ยะค่ะ
เออพูดอะไร
หม่อมฉันตื่นเต้นพี่ยะค่ะ
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร ไม่ต้องตื่นเต้นใจเย็นๆใจเย็นๆพักให้หายเหนื่อยก่อนจะดื่มน้ำไหมเดี๋ยวเราจะได้ให้ขนุนเนี่ยไปตักน้ำมาให้
ไม่เป็นไรเลยพี่ยะค่ะพระองค์ท่านหม่อมฉันเกรงใจ
อ่ะอ่ะ
ไปแล้วไปแล้วไปหาแฟนแล้ว
สงสัยใช่จริง
มึงก็ไปแซวเขาที่สุดเหมือนกันนะ
ๆถ้าทางแฟนจะห่วงนะดูเลย <laughs> แต่งตัวแบบนี้มานานแล้วใช่ไหม
นานแล้ว
นาน
หายเหนื่อยแล้วนะ
พะยะค่ะ
เออ แล้ว แหมพอมีปีกแล้วเหมือนคิ้วปิดเลยนะ
คิวปิด คิวปิดอะไรล่ะ
แล้วเป็นผู้หญิงหรือผู้ชายอะเราอะ
ผู้หญิงเพคะ
แม่ พูดอะไรเนี่ย
อ๋อผู้ชายพะยะค่ะ
เออ
เป็นผู้ชาย
ยืนไม่ขนุนเหมือนคน นั่งห้องน้ำยังไงก็ไม่รู้ มันค้ำใช่ไหม
ค้ำมันค้ำ ช่วงนี้ออกแดดบ่อย
ทำไมอะ
เลยค้ำ
คนละคำกันแล้วโอ้ย
<laughs> เอาล่ะ เราไม่ถามให้มันมากความแล้ว
เลิศอ่ะ
เอาไว้ข้างล่างก็ดันขึ้น เอาไว้ข้างบนก็กดกูลงอีก
เป็นปัญหากับมึงจังเลยนะ
ยืนไว้ยืนไว้ ว่าแต่มาเข้าเฝ้าเราเนี่ย มีจุดประสงค์อะไรนายธนูกราบทูลเรามาได้เลย
ที่หม่อมฉันเดินทางมาในวันนี้หม่อมฉันนำหีบทอง ที่พระองค์ท่านเคยได้มอบให้กับองค์หญิงราณี มาคืนถวายนะพะยะค่ะ
นำหีบทอง ที่เราได้มอบให้กับราณีมาถวายคืนให้กับเรา เพราะอะไรกัน ทองหีบนี้ เราได้มอบให้กับราณีพระคู่หมั้นของเราไปแล้วเนี่ย แต่ทำไมถึงกลับมาถวายคืนให้กับเราอัศนัย มันเกิดเรื่องอะไรขึ้นบอกเราได้หรือเปล่ามีเหตุผลอะไร
องค์หญิงราณี ทรงทนไม่ได้ที่จะต้องแต่งงานกับพระองค์ท่าน บัดนี้องค์หญิงราณี ทรงกลั้นใจตายแล้วพะยะค่ะ
สร้างความตกใจและเสียใจ
ราณีตายแล้ว
พระองค์จะรู้หรือไม่บุคคลที่มากราบทูลให้พระองค์ได้ทราบ เขาคือพระราชธิดานามว่าราณี
รา